โอเคครับทุกๆคนครับวันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ leak ฮาโลวีนอีกแล้วครับท่าน <laughs> มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ leak ใหม่นะฮะของอัปเดตฮาโลวีนปีนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยเลยคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับน้องเขาบอกว่ามันเป็น leak ของปีที่แล้วนะแต่ว่าเพราะว่าปีก่อนเนี่ย Blox Fruits เนี่ยมันอัปเดตแล้วทำให้ Roblox เนี่ยมันเน่าในตอนนั้น Evade ก็อัปเดตไปแล้วแต่ติดตรงที่มันมีบั๊กและข้อผิดพลาดนะครับเขาก็เลยแก้แล้วแก้อีกจนมันเลยเวลาช่วงเทศกาลไปก็เลยไม่ได้ทำนะครับทุกคนครับซึ่งก็หมายความว่าที่เราได้รับรู้ในเนื้อหาของคลิปที่แล้วนะครับที่ของภาพต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสเอามาปีนี้นะทุกคน นะครับผมก็มีโอกาสเอามาปีนี้นะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมใน leak ใหม่นะครับที่น้องเนยส่งมานะครับก็ขอบคุณน้องเนยมากๆนะที่ส่งคลิปนี้เข้ามานะครับก็น่าสนใจมากๆมาดูกันว่านะครับผมเนื้อหาใหม่นี้จะมีอะไรบ้างนะทุกคนไปรับชมกันเลยครับทุกคนโอเคเริ่มมานี่คือหน้าเมนูใหม่หรือเปล่าเนี่ยทุกคนหน้าเมนูใหม่นะ เฮ้ยมันทำสวยมากเลยเหมือนมีแววว่า 2.0 ก็ทำแบบนี้ปะหรือว่าฮาโลวีนเนี่ยก็กลายเป็นแบบนี้เลย อันนี้น่าสนใจครับมันทำมาดูดีขึ้นเยอะเลยครับอันนี้ก็ emote เรือครับอันนี้เหมือนคลิปก่อนเลยอันนี้ก็มอไซค์ฮะเหมือนเดิม และนี่ก็คือ map ใหม่ครับ โอ้โห เป็นสุสานนะครับผมเป็นสุสานภูตผี โอ้โหแล้วแบบมันจุดมันน่าเล่นเกินนะครับผมมันน่าจะวุ่นวายน่าดูแต่ map มันดูกว้างมากเลยนะทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์ดูนะโอ้อันนี้ก็ map ใหม่นะครับผมเหมือนมา2 map เลยนะเมื่อกี้นี่ก็เป็นสุสานรอบนี้นะครับเป็นโรงแรมผีนะครับผมโรงแรมผีสิง โอ้โห สงสารมือถือเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะแหลกหรือเปล่าและนี่ก็คือปราสาทผีสิงครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเอามาจริงหรือเปล่านะหรือว่าเป็นภาพจากเกมอื่นอันนี้ก็ไม่แน่ใจของจริงหรือของปลอมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคนอันนี้ถ้ามันมาจริงๆนะ มันจะน่าเล่นขึ้นมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโคมไฟเหมือนเดิมครับอันนี้นะครับอุ้ยแต่มี2แบบหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมอันแรกเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีโซ่นะแต่อันนี้คือมันเป็นโซ่ครับหรือว่ามันมี2แบบวะ นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอฟเฟกต์หัวเหมือนเดิมนะครับเป็น black hole electric อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็แบบเดิมหัวกะโหลกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลูกตาปีศาจก็เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้มาใหม่ อันนี้ข้อมูลใหม่เลยทุกคนเป็นขวดน้ำยาเทใส่หัวตัวเองนะครับผม <laughs> ทำไมต้องเทใส่หัวตัวเองวะ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมอันเนี้ยแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับอันนี้ทูตสวรรค์แสงทูตสวรรค์อันนี้ก็แมงมุมเหมือนเดิมครับ โอเคหมดแล้วนะครับผมเพิ่มเติมคือมีเอฟเฟกต์หัวอย่าง2อย่างแล้วก็อะไรอีกแล้วก็มีส่วนใหญ่จะเป็นด่านนะ ส่วนใหญ่จะเป็นด่านครับนี่ปราสาทผีสิงเอ่ยนะครับแล้วก็โรงแรมผีสิงนะครับ สุสานผีสิง หลักๆเนี่ยมีโอกาสเอามาใหม่3ด่านนะทุกคน นะครับในอีเวนต์ฮาโลวีนพี่เชื่อเลยว่าถ้าหมดอีเวนต์ไปเนี่ยด่านพวกนี้ก็น่าจะเอาออกตามเคยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยพี่เคยเล่นอยู่อีเวนต์คริสต์มาสมันจะมีด่านเฉพาะของมันด้วยนะครับมาเอามาให้เล่นนะครับพอหมดกิจกรรมไปมันก็เอาออกนะครับประมาณนี้ซึ่งฮาโลวีนอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับผมนะถ้าหมดกิจกรรมก็เอาออกเหมือนกัน พี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับน้องๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ leak ใน รอบที่2นะครับผมที่มันหลุดออกมาอีกเนี่ยนะครับผมน้องๆคิดว่ายังไงกันบ้างมันดูน่ากลัวไหมหรือว่าคิดว่ามือถือเราจะแหลกหรือเปล่านะครับผมก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปถ้าชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืมกด follow กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ไปแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ